ชประจำจังหวัดยะลา ขอกราบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นอย่างสูง เป็นการร่วมมือระหว่างรัฐบาล หน่วยงานรัฐต่างๆ ทั่วประเทศ รูปแบบ เพื่อให้สังคมไทยมีวัฒนการทุจริต หรือค่า ซี พี ไอ ให้สูงกว่าหน่วยงานในการจัดงานวันต่อต้านก็สดการประกาศเจตจำนงเนื่องในนายกรัฐมนตรี บัดนี้ได้เวลาอันโจรดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่กำหนดตามลำดับต่อไป
ให้แก่ประชาคมโลก ถึงภัยร้ายแรงจากการทุจริต วิธีการต่อต้านการทุจริต และในมุมมองของนานาชาติ จากการศึกษาขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาได้ให้ และขอเรียกร้องให้พวกเราร่วมกันสร้างจิตสำนึกที่ถูก
ค่ะ ขอขอบคุณนายอำ
ครับก็เรียนท่านผู้ว่าราชการนะครับ ผมท่านรองผู้ว่านะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ที่หนึ่งครับเรื่องประธานแจ้งให้ให้ที่ประชุมทราบครับ
ครับ ไอ ที เอ นะครับที่ทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งส่วนราชการทั้งภูมิภาคส่วนกลางและท้องถิ่นนะครับ ได้ดำเนินการราชการที่ที่ที่ยังอยู่สี่หน่วยงานนะครับ วันนี้ไม่ทราบท่านมาไหมครับ ที่ท่านคะแนนเทศบาลตำบลบุดีถึงไม่ผ่านนะครับ ทั้งๆที่เรามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ทั้งหมด สี่สิบ กับหน่วยงานทั้งประเทศนะครับ ท่านลองคิดดูท่าน ท่านเป็นราชการอย่างไร อบต.
ลดการทุจริตให้เป็นที่ประจักษ์ของสายตาชาวโลก Fight Against Corruption สู้ให้สุด หยุด
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ รัฐบาลนี้ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อย และผลประโยชน์ส่วนตน ความไม่โปร่งใสในการใช้งบประมาณ ส่งผลต่อคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริต Corruption Perception Index ซี พี ไอ ซึ่งเป็นดัชนีสำคัญที่ประเทศต่างๆทั่วโลกให้การยอมรับ เพื่อวัดสถานการณ์การทุจริตในแต่ละประเทศ ที่นักลงทุนหรือนักธุรกิจหลายประเทศใช้ประเมินความน่าสนใจลงทุนของแต่ละประเทศ โดยมองว่าการทุจริตคอร์รัปชันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เป็นต้นทุนหรือความเสี่ยงในการเข้ามาประกอบธุรกิจ จะปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อาสาพร้อมทำความดีด้วยหัวใจ
ลำดับต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพ